สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับผมอาทิตย์ที่2นะครับผมหลังหวยออกวันหวยแดกเรียบร้อย ตอนนี้ 7:33 น.นะครับผม มาวิ่งงานวันหยุดกันครับ ตอนนี้ 7:33 นะครับผม เริ่มต้นที่ในมอเกษตรเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวรองานแรกก่อนนะครับผมไปครับผม วิ่งงานกันดีกว่า โอเค ได้งานแรกแล้วนะครับผม อะไรเนี่ยขนมจีนซาลาเปาขนมจีนซาลาเปาวราพร ขนมจีน40โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวไปรับออเดอร์ก่อนนะครับผมงานทำร้านอาหาร โอเคงานแรกของเรามาแล้วครับผม 7:34 น.ได้38 บาทนะครับผม ปวดหัวมาดีโอเค รับออเดอร์ก่อนนะครับ ตอนนี้ 8:16 น.นะครับผมได้งานร้านมอแดนวันนะครับโรงพยาบาลวิภาวดี งานนี้ส่ง ที่โรงพยาบาลวิภาวดีเลยนะครับผมงานนี้เดินไปส่งนะครับ เดี๋ยวไปที่ร้านก่อนนะครับผม นะครับผมงานที่2ของเรา นั่งนานพอสมควรเลย วันนี้อากาศก็ขมุกขมัวไงไม่รู้ ฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้วันนี้ โอเคนะครับผมรับอาหารกันดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลวิภานะครับ ได้เป็นงานแบดมานะครับผม โอเค60 บาท หมุดไปแล้วครับผมหมุดค้างมั้ง โอเคครับผมเดี๋ยวไปรับออเดอร์กันนะครับผม อันนี้ไปส่งที่ไหนอีกออเดอร์หนึ่ง พหลโยธิน44โอเค เดี๋ยวรับออเดอร์ก่อนนะครับผม2ออเดอร์ ตอนนี้ 9:34 นะครับผม โอเคเดี๋ยว ได้งานนะครับผมได้8624ครับ โอเคครับผมได้งานปังขึ้นนะครับผมดูครับ นี่ครับผมมีพี่น้อง คับคั่งพอสมควรนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวรออาหารกันนะครับผม ปังปังปิ้งทีเด็ดปังปิ้งนะครับ 9:55ครับผมได้งานร้านน้ำมะพร้าวปั่นนะครับผม วังหิน53นะครับผม โอเคถึงร้านอาหารแล้ว สวัสดีครับ LINE MAN 5224ครับผม โอเคเดี๋ยวรอร้านงานกันนะครับผมโอ้หมาดุ โอเค 10:11 น.ได้งานก๋วยเตี๋ยวไก่มะระพริกแกงนะครับผม โอเคจะทำร้านอาหาร อ๋อโอเค งานหวานหมูโอเคครับผมเดี๋ยวไปรับออเดอร์ก่อนนะครับผม ครับผมนี่ได้งานต่อเนื่องมาแล้วครับผมเป็นร้านครัวป้าหลูนะครับผมโอเค น่าจะเสร็จแล้ว2986 2986นะครับขอบคุณมากครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมมาถึงได้เลย ลูกค้าอยู่เกษตรเรสซิเดนต์นะครับผมโอเค ใกล้ใกล้ โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวไปส่งอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับผม โอเคครับผมแล้วก็ได้งานต่อเนื่องมานะครับผมเป็นร้านอะไรเนี่ย ส้มตำโคราชเสนานิคม25นะครับผม โอเค งานนี้โอ้ รับ3 กิโลส่ง3โอเคโหเป็นวันจันทร์อีกแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวไปรับอาหารกันนะครับผม โอเคครับผมก็ได้ส้มตำแล้วนะครับผม ต่อไปก็ ออกไปรับอีกร้านนึงนะครับผมที่เล่นได้แบดมา โอเคร้านอาหารเบอร์เกอร์เดอะเบอร์เกอร์เฮาส์ ไม่เคยไปด้วยรู้นานหรือเปล่า โอเคครับผมเดี๋ยวไปรับออเดอร์อีกออเดอร์หนึ่งก่อนนะครับ โอเคครับผมได้ร้านข้าวน้ำพริกนะครับผมเอเนจี อะไรทุกอย่างได้แบดด้วยนะครับผม โอ้โห2ร้านโอเคมีเอเนจีข้าวคลุกน้ำพริกนะครับผมเพิ่มมาเราอยู่ตรง เพชรช็อปนะครับผมเขาบอกให้เข้ามานั่งรอได้เลย โอเคครับผมเดี๋ยวรออาหารกันนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ได้ร้านลาบชัยภูมินะครับผม ลาดพร้าว71ครับผมนี่ครับผมให้น้ำด้วยครับผม1 ขวดเย็นๆครับผม จับนอนได้ดีมากเลยเดี๋ยวรอไก่ย่างแป๊บนึงครับผม ร้าน ไก่ย่างชัยภูมินะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เที่ยง 10 นาทีนะครับผมโอเควันนี้ก็น่าจะจบแล้วครับผมเพราะว่าฝนน่าจะใกล้ตกแล้วนะครับ อึมครึมเลย ที่แฟนบอกว่าแยกเกษตรฝนลงเม็ดแล้ว อันนี้ก็ได้ยอดที่ 479 บาท โอเคนะครับผมวันนี้ก็วิ่งครึ่งวันตั้งแต่ 7:30 นถึงเที่ยงนะครับผม ก็พอได้อยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวครับกลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวฝนตกครับ บ๊ายบาย